พ่อใหญ่
เออ
โอ้ย บ้านมันสิบ่อยู่เฮียน
มีหยังล่ะ
โอ้ยนั่งน้ำเนี่ย โอ้โอ้เดี๋ยวนั่งก่อน โอ้ยฮ้อนแดด โอ้ย
ธุระหยัง
อัน ว่าสิมาขอยืมเงินพ่อใหญ่แหน่สันนี้เดี๋ยวนี้
พ่อใหญ่ก็บ่มีแล้ว
โอ้ยพ่อใหญ่อันเขามาเก็บเงินคานไถนาบัดที่นี่ ข่อยปันมีอั่นเงินสดอยู่อั่นบ่หลายมันบ่พอ แต่ว่าเงินในบัญชีนั่นพอมีอยู่แต่ว่าเขาเจ้าบ่เอาเงินโอนนั่น เขาเจ้าสิเอาเงินสด ขาดอยู่สองร้อยไหมพ่อใหญ่บ่พอมีในบ่สองร้อยนั่น
ยืมสองร้อย
แม่น ขาดอยู่สองร้อย
ก็มีแบ่งเดียวนี่แหล้วก็เอาไว้แต่ใส่เนาะ
เอา เฮ็ดจังไดสั่นพ่อใหญ่ข่อยก็ จักสิไปหาผู้ใด ผู้ใดก็บ่อยู่เฮียนอยู่ซ่านจักคน เขาถ่าเอาอยู่ได้อยู่เฮียนนั่น
จากกันเจ้าก็เอามาทอนกับที่สันสามร้อย มีแบ่งเดียวนี่ก็ก็สิใส่คือกัน
ให้ทอนเอาบ่พ่อใหญ่
เออก็ทอนเอาต้นฉันจะเจอสองร้อย
เออข่อยสิเอาสองร้อย
เจ้าก็ทอนไปสามร้อย
อืม โอ้ย ข่อยก็มีอยู่นี่ บ่แม่นสิพอดีติหั่น เอา
ก็เอาไว้แต่ใส่คือกัน
ข่อย ข่อยต้องทอนสามร้อยติพ่อใหญ่
เออทอนสามร้อย
เอาเบิดพอดีหั่นน่ะเอา
เออ นี่ล่ะ
เออนั่นล่ะพ่อใหญ่ขอบคุณหลายๆเด้อมื้ออื่นข่อยสิไปถอนมาให้เจ้าข่อยสิไปกดมาคืนเจ้าทุกบาททุกสตางค์เด้อพ่อใหญ่ ข่อยสิไปก่อนเขาถ่าอยู่เฮียนพุ่นนี้เดี๋ยวนี้
อย่าลืมล่ะไม้มันครบแน่ล่ะ ห้าร้อยนั่นไม่ห้าร้อยนั่น
โอ้เห็นบ่ ข่อยยืมเจ้าห้าร้อยแม่นบ่พ่อใหญ่
เออนั่นล่ะไม้มันครบมันแบ่งห้าร้อยน่ะ
เออเออ
จั่งซั้นละ
ห้าร้อย เอามันคือสิพอค่ารถไถเนาะบัดนี้ ห้าร้อยบ่